วิธีการหา Omnitrix ก็คือใบเสื้อกันหนาวสุด cool ใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคืนลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ben ten Ultimate Ensemble นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหา Omnitrix นะครับ นี่ แต่ Omnitrix ของผมนะครับ มันไม่ได้ธรรมดานะครับ มันไม่ใช่ Omnitrix ปกตินะ ถ้าเกิดคุณเห็นด้านขวาล่างนะครับ มันจะขึ้นว่า Omnitrix Pro นะครับ ก็คือเป็นอีกขั้นหนึ่งของ Omnitrix อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับจะไม่รู้เลยนะครับว่า Omnitrix นี่หายังไงในเกมนี้นะครับ ผมตอนแรกๆก็หาไม่เป็นเหมือนกันนะครับ พอได้ลองมาเล่นก็เริ่มหาเป็นแล้วนะครับ วิธีการหา Omnitrix ก็คือ เมื่อคุณกดเข้ามาในเกมนี้นะครับ คุณจะเกิดรอบนอกถูกไหมให้คุณเดินเข้ามาข้างในเลยเว้ย เดินลงมาตรงนี้เลย แล้วคุณลองมาชิดขอบแบบนี้ นี่ ให้เดินเดินวิ่งมาชิดตรงนี้เลยครับ พอมาชิดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับว่าอีกกี่วินาที Omnitrix ถึงจะ spawn นะครับ พอมัน spawn ปุ๊บ มันก็จะเกิดแค่รอบๆนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถไปวิ่งวิ่งไปชนเลยนะครับ วิ่งชน Omnitrix ได้เลยนะครับ แล้วก็รอบนอกก็มันก็จะมีโอกาสเกิดเหมือนแล้วก็ผมจะมาสอนใช้นะครับสำหรับคนที่ได้ Omnitrix แล้ว จะใช้ยังไงดีใช้ไม่เป็นนะครับ กดนี่เลย ปุ่มนะครับ มีอยู่ไม่กี่ปุ่มนะครับ มี V มี Z X แล้วก็ C นะครับ กดตัว V เพื่อที่จะเปิด Omnitrix ขึ้นมานะครับ Omnitrix ก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมนะ แล้วเรากดตรง Z แล้วก็ X นะครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนเอเลี่ยนนะครับ ว่าเราอยากได้เอเลี่ยนอันไหนนะครับ ตอนแรกมันจะให้มา สิบ ตัวนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีระบบแบบเฉพาะ Omnitrix Pro หรือว่า Omnitrix ธรรมดาก็เป็นนะครับ ก็คือ Omnitrix ผมเหมือนมันจะเก็บ ดี เอ็น เอ เรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่ม ดี เอ็น เอ เอเลี่ยนมาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือตอนแรกมันมี สิบ ตัวถูกไหมมันอยู่ๆมันก็จะมีแบบเอเลี่ยนที่แบบเราไม่เคยเห็นอย่างเช่นเนี่ย เออ เนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อัพชักอะไรเงี้ย เออ ดิโต้เนี่ย เออ ไอ้เหี้ย มันไม่ได้อยู่ใน Ben ten สิบอยู่มันโผล่มาเฉยเลยถูกไหมสมมติว่า เออเราจะกด forearm นะครับ วิธีการเลือกเอเลี่ยน พอเราเลือก forearm ปุ๊บ เรากด C ตึ๊บ นะ เราก็จะได้เป็นเอเลี่ยนตัวนั้นเลยครับนะ ซึ่งแต่ละเอเลี่ยนก็จะมี skill การใช้ที่แตกต่างกันนะ อย่างเช่น forearm มันจะกด Q กด Q เพื่อทุบพื้นนะครับ นี่ แล้วก็มีกด E กด E เพื่อจับนะครับ นี่กด E เดี๋ยวผมจะกด E ให้ดู ปั๊บ เห็นไหมมันจะจับทุบพื้นเลยเห็นไหม โคตรเท่ เวลากด V ปุ๊บ มันก็จะแปลงร่างกลับคืนเป็นคนปกตินะ แล้วก็หลังจากแปลงร่างนะครับ มันจะมี cooldown ด้วย มี cooldown ของมันนะครับ ในการแปลงร่างครั้งถัดไปนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเอา Omnitrix ออกแล้วกันนะครับ แล้วก็ถัดไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวเอเลี่ยนทุกตัวที่มีใน Omnitrix เลย โอเคปะนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำอะไรในเกมนี้ก็บอกได้นะครับ ผมคิดว่าเกมนี้มันสนุกดีนะครับ น่าสนุกดีนะบ๊ายบายจุ๊บๆ กดไลค์กด sub ไอ้เหี้ย